วันนี้แอดมีคำถามมาถามคุณผู้ชมด้วยละค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไปเจอห้องที่มีหนังสือเยอะๆ เรามักจะเรียกห้องห้องนี้ว่าอย่างไรคะ ส่วนตัวแอดเอง แอดเรียกมันว่าห้องสมุดค่ะ และแอดก็คิดว่ามีคนจำนวนน้อยมากๆ ที่จะเรียกห้องเหล่านี้ว่าห้องหนังสือ แต่ทำไมเราถึงคุ้นชินและถูกสอนต่อๆกันมาว่าให้เรียกห้องนี้ว่าห้องสมุดล่ะ วันนี้ช่องรู้แล้วเหยียบไว้มีคำตอบ แต่ก่อนจะเล่าไปถึงตรงนั้น แอดจะพาทุกคนย้อนอดีตไปถึงคนคนหนึ่งสักหน่อย จะได้รู้ถึงความเป็นมาและที่มาที่ไปของเจ้าห้องสมุดนะคะ บุคคลที่แอดกำลังจะกล่าวถึงจะเป็นใคร แล้วมีความสำคัญอย่างไรกับห้องสมุด ไปค่ะ เราไปติดตามในคลิปนี้พร้อมๆกันเลย คนที่แอดพูดถึงมีชื่อว่า Johannes Gutenberg ช่างฝีมือและนักประดิษฐ์ชาวเยอรมัน ผู้ริเริ่มวิธีการพิมพ์แบบเคลื่อนย้ายได้นั่นเองค่ะ โยฮันเนสเกิดในศตวรรษที่ สิบสี่ ที่เมืองไมนซ์ประเทศเยอรมนี เขาได้รับการฝึกฝนให้เป็นช่างทอง ช่างเจียระไนอัญมณี และนักโลหะวิทยาค่ะ ในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ถึงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ โยฮันเนสมีปัญหาด้านธุรกิจ และสูญเงินไปค่อนข้างเยอะ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องเริ่มมองหาวิธีหาเงินเพื่อมาชำระหนี้ ต่อมาโยฮันเนสได้เริ่มทำงานเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ทำให้สามารถพิมพ์ข้อความได้ โดยใช้กลุ่มตัวอักษรและกราฟิกที่เคลื่อนย้ายได้ บล็อกเหล่านี้ใช้กับกระดาษ หมึก และแท่นพิมพ์ จะทำให้สามารถพิมพ์หนังสือได้เร็ว และราคาถูกกว่าที่เคยเป็นมา เขาใช้โลหะที่เขาคุ้นเคย เช่น ตะกั่ว พลวง และดีบุก ในการหล่อบล็อกตัวอักษร และสัญลักษณ์จำนวน สองร้อยเก้าสิบ ก้อน เขาสร้างหมึกจากเมล็ดลินสีด และเขม่าที่มีความสม่ำเสมอ ที่เขาเชื่อว่ามันเหมาะสำหรับการพิมพ์บนกระดาษทำด้วยมือค่ะ โยฮันเนสทดสอบเครื่องจักรแบบเคลื่อนย้ายได้ของเขา โดยการพิมพ์หนังสือภาษาลาตินในปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เมื่อความพยายามนี้ประสบผลสำเร็จ เขาก็เริ่มโปรเจกต์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของเขา นั่นคือการพิมพ์ The Gutenberg Bibles ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าก่อนที่จะมีการประดิษฐ์แท่นพิมพ์ขึ้นมา หนังสือส่วนใหญ่จะเขียนและคัดลอกด้วยมือ ซึ่งในเวลาต่อมาการพิมพ์แบบบล็อกก็กำลังได้รับความนิยมมากขึ้น ซึ่งมันเป็นการแกะสลักข้อความแต่ละหน้าลงในบล็อกไม้ และกดแต่ละบล็อกลงบนกระดาษ แต่กระบวนการเหล่านี้ต้องใช้แรงงานเยอะ เลยทำให้หนังสือมีราคาแพงมาก และมีเพียงคนรวยเท่านั้นที่สามารถซื้อหนังสือเหล่านี้ได้ค่ะ โยฮันเนสเลยได้พัฒนาแท่นพิมพ์ที่ใช้ระบบตัวเรียงในแม่พิมพ์โลหะ และยังนำเอาเทคโนโลยีการกดไวน์มาใช้ด้วย การใช้หมึกพิมพ์ที่มีส่วนผสมของน้ำมัน และการสร้างกระดาษที่อ่อนนุ่ม และมีความสามารถในการดูดซับหมึกได้มากขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งพระคัมภีร์ที่โยฮันเนสพิมพ์เป็นภาษาลาติน ได้รับชื่อเสียงในฐานะหนังสือเล่มแรกๆ ที่เคยพิมพ์ในยุโรป และเป็นพระคัมภีร์ฉบับแรกที่พิมพ์ในประวัติศาสตร์ มีการทำสำเนา สองร้อย เล่ม แต่ละเล่มมีภาพประกอบที่สวยงามและสีสันสดใส โยฮันเนสมีเทคนิคของเขาในการสร้างบล็อก เพื่อแสดงถึงการประดิษฐ์ตัวอักษรที่ทำขึ้นด้วยมือ เพื่อที่จะรักษาความสมบูรณ์ของข้อความต้นฉบับไว้ให้ได้นั่นเองค่ะ ปัจจุบันมีเพียง ยี่สิบสอง พระคัมภีร์ฉบับดั้งเดิมของโยฮันเนสเท่านั้นที่ยังคงอยู่ค่ะ แต่ทุกคนคิดว่าธุรกิจนี้มันจะเป็นของโยฮันเนสใช่หรือเปล่าคะ มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะ เพราะธุรกิจนี้มันได้กลายเป็นของโยฮันฟัด หุ้นส่วนทางธุรกิจของโยฮันเนสค่ะ เพราะทั้งสองคนทำข้อตกลงร่วมกันไว้ ซึ่งโยฮันฟัดเนี่ยก็เป็นเจ้าหนี้ของโยฮันเนสมาตั้งแต่แรกนั่นแหละค่ะ โยฮันเนสเสียชีวิตในปี หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด ในเมืองไมน์ซึ่งหลังจากที่โยฮันเนสเสียชีวิตลงไปแล้ว ปรากฏว่าผลงานแท่นพิมพ์ของเขาก็ได้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วไปยังเมืองต่างๆในยุโรป ภายในปี หนึ่งพันห้าร้อย ก็มีร้านพิมพ์กว่า สองร้อย แห่งเกิดขึ้นภายในประเทศเยอรมนีด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังรวมไปถึงชาวดัตช์และนักประดิษฐ์ชาวจีนและเกาหลี ที่ใช้เครื่องพิมพ์ที่มีต้นแบบมาจากของโยฮันเนสด้วยค่ะ แท่นพิมพ์และทุกสิ่งที่สื่อได้เผยแพร่สู่มวลชน ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับการปฏิวัติทางศาสนา เช่นเดียวกับครอบครัวต่างๆ สามารถครอบครองพระคัมภีร์เพื่อการตีความของตนเองได้เป็นครั้งแรก ในความเป็นจริง การปฏิวัติโปรเตสแตนต์คงเป็นไปไม่ได้หากไม่มีแท่นพิมพ์ นอกจากนี้ยังคำนึงถึงความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์ การศึกษาทั่วไป และกล่าวกันว่าเป็นกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนโลกออกจากยุคกลางไปสู่ยุคต้นสมัยใหม่ด้วยนั่นเองค่ะ และในสมัยก่อนบ้านเราเรียกแผ่นกระดาษที่ทับถมไปมาเป็นชั้นๆ บันทึกเรื่องราวต่างๆไว้ด้วยลายมือนี้ว่าสมุดค่ะ บางครั้งก็เรียกหนังสือที่เขียนหรือคัดลอกด้วยลายมือ และเอามาทำเป็นเล่มโดยการพับกระดาษทบกันเป็นปึกว่าสมุดไทย แล้วเขาก็จะมีห้องไว้สำหรับเก็บสมุดโดยเฉพาะ เราจึงเรียกห้องนั้นว่าห้องสมุด จนมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ในเวลานั้นความนิยมของสมุดก็เริ่มลดลงไปเรื่อยๆ เนื่องจากตอนนั้นมีการกำเนิดลงพิมพ์โดยบาทหลวงคาทอลิกที่ได้เอาเทคโนโลยีการตีพิมพ์ด้วยเครื่องจักรและการเย็บเล่มแบบหนังสือของชาวตะวันตกเข้ามาในประเทศไทยแล้ว ซึ่งในช่วงนั้นก็เป็นช่วงต้นรัชกาลที่หนึ่งค่ะ หลังจากนั้นไม่ว่าจะมีการตีพิมพ์อะไรที่เป็นการเย็บเล่ม เขาก็จะเรียกกันว่าหนังสือ ส่วนกระดาษที่เอามาทับซ้อนกันเป็นชั้นๆ อันนี้คนไทยยังเรียกว่าสมุดอยู่ มันจึงไม่แปลกเลยที่เราจะยังคงเรียกห้องเก็บหนังสือว่าห้องสมุดอยู่นั่นเองค่ะ จะเรียกว่าทั้งสองเรื่องนี้มาเป็นการเชื่อมโยงกันก็ได้นะคะ เพราะถ้าโยฮันเนสไม่ประดิษฐ์เครื่องพิมพ์ขึ้นมา เราก็คงจะไม่มีเครื่องพิมพ์ใช้ หรือไม่แน่นะคะ ป่านนี้เราอาจจะยังเรียกหนังสือว่าสมุดไทยอยู่ก็ได้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วันนี้เราก็ได้รู้ถึงที่มาของห้องสมุด แถมยังได้รู้จักกับผู้ที่ประดิษฐ์เครื่องพิมพ์เป็นคนแรกของโลกอีกด้วย ซึ่งแอดหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ และสัปดาห์หน้าแอดจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน เราคนไทยไปลามาไหว้ สวัสดีค่ะ